แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ 2025 Kawasaki Ninja ZX10RR พร้อมข้อมูลราคาและมีintro ช่อง Auto Paradise รวมอยู่ด้วยตามคำขอ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise สวรรค์ของคนรักรถสองล้อที่นี่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกของมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งสเปคความเร็วดีไซน์ราคาและความรู้สึกที่คุณจะได้รับเมื่อได้ครอบครองมัน ถ้าคุณรักความเร็วและความแรงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์สายพันธุ์สปอร์ตตัวแรงจากแดนอาทิตย์อุทัย ที่สายซิ่งทั่วโลกต่างรอคอยนั่นก็คือ 2025 Kawasaki Ninja ZX10RR รถที่ถูกสร้างมาเพื่อสนามแข่งโดยแท้จริง มาพร้อมเทคโนโลยีจากเวที WSBK หรือ World Superbike Championship แบบเต็มสูบคันนี้ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่มันคืออสูรกายตัวจริงที่พร้อมจะพาคุณทะยานไปสู่ความเร็วระดับเทพ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Kawasaki Ninja ZX10RR 2025 ยังคงรูปลักษณ์อันดุดันแต่เพิ่มความเฉียบคมขึ้นอีกระดับ ด้วยแฟริงที่ปรับปรุงใหม่ให้แหวกอากาศได้ดีขึ้น และมาพร้อมวิงเล็ตในตัวแบบ built-in ที่ช่วยกดแรงลมขณะความเร็วสูง ไฟหน้าเป็นแบบเลดคู่สไตล์เฉพาะของคาวาซากิ ส่วนไฟท้ายก็ดูสปอร์ตเข้ากับลุคโดยรวมของรถได้อย่างลงตัว ตัวเฟรมยังคงใช้แบบอลูมิเนียม twin spar ที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาทำให้สามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ ชุดแฟริงใหม่ถูกออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ที่ซับซ้อนเพื่อเพิ่มแรงกดและลดแรงต้านอากาศ จึงช่วยเพิ่มเสถียรภาพเวลาขี่ด้วยความเร็วสูง มาพูดถึงหัวใจของรถกันบ้าง ZX10RR 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 998 cc แบบ 4 สูบเรียง DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดกว่า 214 แรงม้าที่ 13,200 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ 115 นิวตันเมตรที่ 11,400 รอบต่อนาทีถือว่าแรงจนติดอันดับต้นๆของโลกในกลุ่มซูเปอร์ไบค์เลยก็ว่าได้ สิ่งที่ทำให้ ZX10RR แตกต่างจาก ZX10R ธรรมดาคือการใช้ชิ้นส่วนพิเศษเช่นลูกสูบฟอร์จากพัน KL Racing วาล์วไทเทเนียมน้ำหนักเบาช่วยให้รอบเครื่องยนต์ไหลลื่นขึ้น และทนทานต่อการใช้งานในสนามแข่งมากกว่าเดิม ระบบเกียร์ก็ปรับปรุงใหม่พร้อม quickshifter ทั้งขึ้นและลงช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เร็วและแม่นยำมากขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คโชวะ BFF ขนาด 43 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโชวะ BFRC Light ปรับได้เต็มระบบช่วยให้สามารถ set up รถได้ตามสไตล์การขี่ทั้งในสนามและถนนจริง เบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกคู่ขนาด 330 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo M50 monoblock ที่ทั้งแน่นและมั่นใจส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตร ระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดเต็มด้วย IMU 6 แกนที่คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวของตัวรถตลอดเวลา เพื่อควบคุมระบบต่างๆ อย่าง Traction Control Wheelie Control Engine Brake Control และ Launch Control และยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้ง Sport Road Rain และ Rider ที่สามารถปรับได้เองผ่านหน้าจอ TFT ขนาด 4.3 นิ้ว หน้าจอนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Kawasaki Rideology App เพื่อดูข้อมูลต่างๆ เช่นประวัติการขับขี่ตั้งค่ารถ หรือแม้แต่การแจ้งเตือนเมื่อถึงกำหนดเช็คระยะ เรียกได้ว่าสะดวกสุดๆสำหรับสายเทคโนโลยี ในส่วนของล้อและยาง ZX10RR มากับล้อมาเคซินี่แบบฟอร์จอน้ำหนักเบาช่วยลดมวลใต้สปริงและเพิ่มความคล่องตัวในการเข้าโค้ง ยางที่ติดรถมาเป็น Pirelli Diablo Supercorsa SP รุ่นท็อปที่เน้นการเกาะถนนทั้งในสนามและถนนจริง สำหรับน้ำหนักรวมของรถจะอยู่ที่ประมาณ 207 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบากว่า ZX10R เล็กน้อยและเมื่อรวมกับกำลังเครื่องระดับนี้ ทำให้อัตราเร่งของ ZX10RR นั้นดุเดือดจนยากจะหาคู่แข่งในระดับเดียวกันได้ง่ายๆ ในด้านราคานั้นสำหรับประเทศไทย Kawasaki Ninja ZX10RR 2025 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 1,250,000 บาท เป็นราคาจากศูนย์คาวาซากิประเทศไทย ซึ่งอาจมีความเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นและภาษีนำเข้าในแต่ละช่วงเวลา ถือเป็นราคาที่เหมาะสมมากกับสมรรถนะระดับแชมป์โลกแบบนี้ และที่สำคัญคือเป็นรุ่น limited ผลิตจำนวนจำกัดทั่วโลกใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนินจาหรืออยากครอบครองรถที่เกิดมาเพื่อสนามแข่งจริงๆ คันนี้คือคำตอบ และทั้งหมดนี้คือเจ้า Kawasaki Ninja ZX10RR 2025 รถที่เกิดมาเพื่อทะยานสู่ชัยชนะในทุกสนาม ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือโค้งความเร็วสูง ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในความเร็ว เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามและดีไซน์ที่เฉียบคมเราขอบอกเลยว่า ZX10RR คันนี้ไม่ควรพลาด ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับมอเตอร์ไซค์สุดแรงจากทั่วทุกมุมโลก สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นที่มีเสียงพากย์หรือใส่กราฟิกประกอบเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ